เป้ยเจียชวน ความลับเปิดเผย เป้ยเจียชวน ความลับเปิดเผย 一个人有天实在显得无聊，于是跟其女朋友开玩笑。ชายคนหนึ่งรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่น่าเบื่อหน่าย เขาก็เลยล้อเล่นกับแฟนของเขา 一个人有天实在显得无聊，于是跟其女朋友开玩笑。ชายคนหนึ่งรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่น่าเบื่อหน่าย เขาก็เลยล้อเล่นกับแฟนของเขา 说有个男的给我发信息，说他是你老公。เขาพูดว่ามีชายคนหนึ่งส่งข้อความมาหาผม บอกว่าเขาเป็นสามีของคุณ 说有个男的给我发信息，说他是你老公。เขาพูดว่ามีชายคนหนึ่งส่งข้อความมาหาผม บอกว่าเขาเป็นสามีของคุณ 其女友脱口而出：“怎么可能？他不知道你号码的。”แฟนของเขาโพล่งออกมาว่า เป็นไปได้ยังไง เขายังไม่รู้เบอร์ของคุณเลย 其女友脱口而出怎么可能他不知道你号码的แฟนของเขาโพล่งออกมาว่า เป็นไปได้ยังไง เขายังไม่รู้เบอร์ของคุณเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ